สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็ส่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด สามแถวขาอิสระนะครับสามแถวขาอิสระนะครับจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับผม นี่นะครับ ใบขี้เมาขนาด ลูกปืน ขนาดสิบหกนิ้วนะครับใบขี้เมาใบขี้เมาของรถไถนาเดินตามนะครับตัวนี้ สิบหกนิ้ว นะครับ ขาอิสระนะครับผมหน้ากว้างนะครับหนึ่งเมตรหกสิบนะครับตัวนี้ ระหว่างห่างของขาจะตั้งมาที่เอ่อหกสิบห้าเซนนะครับ ขาอิสระก็ข้อดีก็มีโช้คด้านหน้านี้ครับ ขาขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ เวลาหยอดบนเนินเขาหยอดบนพื้นที่ ผิวที่ไม่เรียบนะครับโช้คนี่จะขยับขึ้นขยับลงนะครับ ขาก็ขยับขึ้นขยับลงได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็แถมสลักให้สามตัวนะครับนี่สลัก สามตัวนะครับผม แล้วก็จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับหนึ่งคู่เอ้ยสามใบนะครับสามใบ จานจะเป็นสามหุนกับสี่เอ้ยสามหุนครึ่งกับสี่หุนนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ขากบเป็นขากบคู่นะครับ เดี๋ยวให้เด็กมา ดัดให้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ จานด้านในตัวนี้ น่าจะเป็นสี่หุนนะครับตัวนี้สี่หุน นี่ก็สี่หุนนะครับ ส่วนจานที่แถมให้อยู่ในนี้ครับ สามหุนครึ่งอันนี้ถังปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยถังสแตนเลสใหญ่นะครับ นะครับ ส่งลูกค้าอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเครื่อง ครับรถไปรษณีย์คันใหญ่ครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ราคาเครื่อง สามหมื่นสามพัน บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ